สวัสดีครับพี่เพื่อนๆครับวันนี้ผมก็อยู่เนี่ยนะครับ บ่อบ้านเก่าของเพื่อนเนี่ยนะครับ คือเมื่อวานเนี่ยผมมาตกปลา ปลาสลิด เห็นปลาสลิดมันขึ้นเยอะมากเลยครับวันนี้ก็เลยจะเอา ไม้ซางมาเป่า เนี่ยนะครับคือเมื่อวานเนี่ยผมก็ตกได้ปลาสลิดไป4ตัวแล้วก็ ปลา หมอ6ตัวครับ เนี่ยนะครับไม้ซางลักษณะไม้ซางของผม มันไม่ใช่ไม้แบบเมื่อก่อนนะครับมันก็เป็นท่อสแตนเลสเนี่ยแหละครับ นี่นะครับนี่ก็เป็นลูกดอก ลูกดอกก็เนี่ยครับองค์ประกอบลูกดอกก็มีแค่นี้ครับมีโฟมไม้ ผมจะเสียบทะลุนี่เลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวเชือกเอาไว้สำหรับ ใส่เชือกตัวนี้นะครับคืออันนี้ผม ทำขึ้นมาใหม่นะปกติมันจะใช้ตะขอผูกเอาไว้ที่ปลายไม้ซางเอาไว้คล้องนะครับแต่นี่ปลาสลิดตัวมันใหญ่ มันอาจจะพาลูกดอกไปไกลได้ก็เลยใช้อาศัยเชือกตัวนี้ดีกว่าครับแต่ผมได้ทดลองเป่าดูแล้วนะครับว่า มันกินแรงลมพอสมควรครับเพราะว่าเชือกเนี่ยมันไปเบียดในรู ของไม้ซางนะครับคือถ้าจะไม่เบียดต้องถอด ต้องแกะเนี่ย เทปดำ2อันนี้ออกนะครับเพราะว่า มันไปทำให้คับนะครับให้รูมันฟิต ที่พี่ผมแปะมาเพราะว่าพอดีโฟมเนี่ย มันมีรอยมดกัดนะครับ รอยมดกัดก็เลยต้องแปะไว้กันมันแตก แต่จริงๆก็น่าจะไม่แตกหรอกครับเดี๋ยวจะลองเป่าดูก่อนครับถ้า มันไม่ไหวจริงๆมันกินแรงลมมากจริงๆเดี๋ยวผมก็จะเอาไอ้เทปกาว2อันนี้ออกครับ เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันเลยนะครับ มาแล้วนะครับ โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ เสียงอาจจะดังนิดนึงนะครับเพราะว่า ต้องใช้แรงลมเยอะครับ นี่มาแล้ว1ตัวนะครับ เดี๋ยวสวิงตักมา จิบขึ้นมางี้ก็โดนเลยครับถ้ามองไม่เห็นยังไงผมต้องขออภัยด้วยนะครับพี่เพื่อนๆเพราะ ผมก็ไม่รู้ว่าผม ตั้งองศาของหน้าจอเห็นชัดแค่ไหนนะครับ มาแล้วนะครับ ภาพอาจจะดูรุนแรงไปนิดนึงนะครับ แต่ก็เป็นวิธีการหาในสมัยเด็กๆที่ผมใช้อยู่เป็นประจำนะ ซึ่งเขาก็หากันทั่วไปนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็คือเขาจะเรียกว่าเชือกผ่อนนะนี่ หักแล้วเห็นไหม แค่ตัวเดียวเองนะครับเนี่ย แต่ไม่เป็นไรมันกลับด้านได้นะ สมัยก่อนมันจะใช้เป็นปอกหญ้านะครับแต่เดี๋ยวนี้คือเปลี่ยนมาใช้เป็นพวกหลอดนมหลอดกาแฟแทนนะ ผมเอามาสำรองมาแค่2อันเอง นี่นะครับเห็นไหม เต็มๆเลย ดูซิว่าวันนี้จะได้กี่ตัวใช้ไม้ซางเป่าเมื่อวานได้4ตัวนะปลาสลิด นี่ติดเลยเห็นไหมครับเนี่ย ก็จะปักเข้าไปอย่างเงี้ยนะครับ เห็นไหมครับ จะปักเข้าไปอย่างนี้นะครับ แต่นี้ไม่ทะลุนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าอันนี้มันค่อนข้างกิน แรงลมนะครับปกติเป่าระยะประชิดแค่นี้ต้องทะลุแล้วนะครับ อันนี้น่าจะโดนกระดูกด้วยแหละ โอเคเดี๋ยวผม จัดการเก็บปลาเราเดี๋ยวรอชมต่อนะครับเพราะปลามันจิบขึ้นเรื่อยๆแล้วเพราะผมเอาลำโรยไปเมื่อกี้นี่ครับ เดี๋ยวติดตามชมต่อนะครับ จะลอยเลยครับ แหมเหมือนรู้เลย ลงไปเฉยเลยครับ ทำท่าเหมือนจะจิบแล้วก็ลงไปเฉยเลย หนีไปจิบไกลเลยครับใกล้ๆแล้วกันเนาะ โดนตัวแล้วครับ เห็นไหมครับมีเชือกมันก็ดีอย่างหนึ่งตรงนี้นะครับมันสาวกลับมาได้นะ มันไม่เหมือนกับว่า แบบสมัยก่อนใช่ไหมสมัยก่อนก็จะใช้ คล้องเอาอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ต้องระวังหลุดเหมือนกันนะครับเพราะบางที มันติดไม่แน่นพอนะครับ ผมถึงได้เอาสวิงมาด้วยไง นี่ตัวนี้ตัวใหญ่กว่าเมื่อกี้อีกนะครับ นี่ใหญ่กว่าเมื่อกี้อีก ผมขอบิดหน้าจอนิดนึง ทะลุเลยนะครับ ทะลุนิดเดียวนะ ขออภัยครับไม่ได้ดูหน้าจอ ทะลุนิดนึงนะครับทะลุไม่เยอะนะครับ โผล่มาหน่อยนึงเห็นไหมครับ แต่ตัวนี้ใหญ่กว่าเมื่อกี้นะ ใหญ่มากเลย ได้ไวกว่าตกนะ <laughs> เพราะมันจิบใกล้ๆครับถ้าเกิดจิบไปไกลก็จะลำบากนิดนึง ถ้าจิบไกลผมก็ต้องเอาไอ้ตัวนี้ออกอย่างที่บอกครับเทปออกเพื่อที่จะ ได้ไม่กินแรงลมจะได้เป่าได้ไกลขึ้นกว่าเดิม ต่อเลยครับเฮ้ยลงไปแล้ว ไม่ทันครับจิบลงไวจริงๆถ้าทันนะถ้าเป่า แต่ก็ กลัวมันจะตกใจถ้าเรายกไวเกินไปนะครับเดี๋ยวมันจะไม่ยอมมาจิบแถวนี้อีก มีตัวตรงนั้นนะครับอยู่ไกลหน่อยจิบบ่อย ตัวใหญ่ๆขึ้นอยู่แต่เดี๋ยวเอา ละแวกใกล้ก่อนนะครับ เอาละแวกใกล้ๆให้มันแบบว่า ซาตัวก่อน <laughs> อุ้ยเฉียว ข้ามหัวไปนะครับ มันยังขึ้นไม่ทันขึ้นดีเนาะรีบเป่าไปหน่อยครับ แหม ต้องให้มันเกือบผิวน้ำนะอันนี้เป่าถ้ามันยังไม่ทันขึ้นดีต้องเล็งท้องนะครับมันจะโดนกลางๆตัว แต่ถ้าเล็งกลางตัวมันเลยขึ้นหัวเลย ยังขึ้นไม่พ้น ไม่โผล่ถึงผิวน้ำนะครับ ถือว่าเมื่อกี้ใจร้อนไปนิดนึงแล้วน้ำมันกินตาด้วยแหละครับ บางทีผมไม่ได้เป่านานๆแล้วมันก็แบบนะ คือไม่ได้เป่านานมากแล้วนะครับ ก็ต้องให้คำนวณจังหวะ จุดตกอะไรพวกนี้ ก็จะยากอยู่เหมือนกันนะครับจังหวะตกของลูกดอก รวมทั้งถึงระยะในการเป่าที่ค่อนข้าง จะไม่แน่นอนนะทั้งใกล้ทั้งไกลอะไรเงี้ยเป็นเมื่อก่อนเนี่ยก็คือว่าโอเคนะครับ ดีกว่านี้ไม่ได้ว่าแม่นจนจับวางนะ แต่แม่นกว่านี้ครับ ไกลมากเลยนะ ถ้าเป็น ไม้ซางเล็กกว่านี้รูเล็กกว่านี้ผมเป่านะระยะเนี้ยแต่อันนี้รูใหญ่กินแรงลมครับ อาจจะตก ลอดท้องไปก็ได้ครับ กินแรงลมมากวันนี้ผมซื้อมาผิดด้วยไง นี่มันนานแล้วผมซื้อมันทิ้งไว้นี่หลายปีแล้ว ก็ผมไม่ได้ใช้เลยอ่ะ เพิ่งจะ นี่แหละครับมาใช้ก็เห็นปลาสลิดในบ่อเยอะนี่แหละครับก็เลยเอามาใช้ เดี๋ยวขอยืนดูซิ แต่ปลาน่ะล่นไปแล้วนะครับเป่าผิดไป3ทีนี้ วงแตกเลยนะนู่นไปจิบไกลนู่นนะครับ เป่าถึงนะระยะ เป่าถึงแต่ว่าจะโดนหรือเปล่าเนี่ยแหละ คือผมมีความคิดที่จะทำมันเป็นปืนอัดลมนะครับ คือสูบแค่สัก 5-6 ทีพอแบบไม่ได้รุนแรงมาก ใช้สำหรับไว้ยิงปลาพวกนี้โดยเฉพาะเลยนะ <coughs> ใส่ลูกดอกแบบนี้เลยครับแล้วก็ใช้ตัว ท่อสแตนเลสแบบนี้นะครับแต่ก็ไม่ได้เอายาวขนาดนี้นะอันนี้มัน 1.70 เมตรมั้งครับ ก็อาจจะเอาสักเมตรหรือเมตร 20อะไรอย่างเงี้ย ก็ให้มันยาวสักนิดหนึ่งแล้วก็รู อาจจะเท่านี้หรือเล็กกว่านี้หน่อยนะครับ อยากจะทำเป็นแบบปืนอัดลมเลยนะ ไม่รู้ว่าจะผิดกฎหมายหรือเปล่านะ เพราะมันไม่ได้ อานุภาพมันไม่ได้รุนแรงถึงขนาดฆ่าชีวิตคนได้นะครับ แต่ก็ต้องดูที่กฎหมายเนาะ ถ้าทำใช้เอง ไม่ได้ไปเจอนะแถวบ่อเงี้ยก็ยังพอโอเคนะ เงียบเลย อะไรวะ เป่าผิดอีกแล้วครับ อันนี้ผิดจริงๆนะ ไปดักหน้ามัน ไปอยู่ข้างหน้ามันครับเห็นเลยว่าเป่าผิด <laughs> อันนี้ต้องโทษตัวเองเลยนะ คือผมเอาอันนี้ออกแล้วไงครับ เนี่ยเทปกาว เทปดำออกแล้วมันก็เลยเป่าแบบค่อนข้างจะลื่นขึ้นนะ แล้วทำให้ผมคำนวณไม่ถูกโอ้โหเนี่ยดู ขึ้นตรงหน้าเลย เดี๋ยวผมรีบใส่ก่อน แหมลงไปก่อนนะครับ ขอเฝ้าเล่นตัวใกล้ๆก่อนแล้วกันนะครับ ตัวไกลไม่ไหวครับ มันอย่างว่าเนาะไม่ได้ใช้นานแล้วอ่ะมันไม่เหมือนเมื่อก่อนครับ เมื่อก่อนระยะนั้นคือโอ้โห10 ทีจะพลาดแค่ทีเดียวอะ ไม่ได้หมายถึงว่าขิงตัวเองเก่งอะไรเงี้ยนะครับแต่คือมันเป็นระยะที่ เป่าเป็นประจำอะนะสมัยก่อนนะครับ อย่างว่านะครับอะไรที่มันแบบว่าเราจับทุกวันเราใช้ทุกวันใช้บ่อยๆ เราจะชำนาญนะเนาะ โดนตอนนี้แหละโดนแล้ว โดนจนได้นะ กว่าจะโดนนี่นะ จะหลุดไหมเนี่ย สวิงลงไปตักนะครับ เพราะว่าเราก็ต้องเข้าใจว่าเงี้ยงเรามันเล็กนะครับ มันไม่ใช่เงี้ยงใหญ่ๆ เมื่อก่อนนะผมจะชอบซื้อดอก ลูกดอกที่เป็นลูกดอกไม้ละกำนะ เพราะว่าผมชอบเงี้ยงเขาแบบง้ำมากเลย เงี้ยงเขาเนี่ยโอ้โหโดนแบบว่า คือง่ายว่าไม่มีหลุดอะ เมื่อก่อนซื้อมันดอกละ25 บาทเนาะ สมัยผม อุ้ย20 กว่าถึง30 ปีได้แล้วล่ะ สมัยก่อนผมจะซื้อใช้กันนะตอนผมสัก ประมาณ10 ขวบ12 ขวบอะไรเงี้ย28 29 ปีอะ ประมาณนั้นอะ มาแล้วนะไซส์ใหญ่นะเนี่ย แป๊บนึงนะครับผมลืมดูหน้าจอขอโทษทีครับ เนี่ยไซส์ใหญ่นะครับเนี่ย เมื่อกี้เห็นขึ้นมานึกว่าตัวไม่โตนะก็ตัดสินใจเป่าไป นี่ดูสิ เห็นไหมครับ ไซส์สวยเลยนะครับเนี่ย ที่เห็นขึ้นนะ ที่เห็นจิบๆนี่คือไซส์ ประมาณนี้ทั้งนั้นเลยอันนี้ผมดูเหมือนตัวเล็กนะจริงๆว่าตัดสินใจว่าจะไม่เป่าด้วย โอ้แต่พอเป่ามามันโตเหมือนกันเพราะมันอยู่ในน้ำมันกินตานะครับบางทีเรามอง คาดคะเนไซส์ยากเหมือนกันดูเหมือนตัวเล็ก แต่ขึ้นมานี่ใหญ่เลยนะ โอเค ตัวที่3แล้วนะครับจากที่เป่าผิดไปทั้ง4ที5ทีนะ โอเคเดี๋ยวผมเก็บปลาก่อนครับ จิบไหมจิบไหม เนี่ยพอมันเห็นผมมันจะลงเลยนะครับมันจะไม่ขึ้นแล้ว พอเรายืนเนี่ยครับเราต้องนั่งนะ เดี๋ยวผมนั่งดีกว่า โอ้นี่ตัวเล็ก แต่จริงๆก็ไม่เล็กนะนั่นนะ4 นิ้วผมหุบนะครับ ตรงนี้ดีกว่า ลูกวนเนี่ยแหละ รอให้ขึ้นน้ำแบบนี้นะ รอให้มันขึ้นมาให้เต็มที่นะครับ ไม่งั้นไม่ได้ตัวนะถ้ามันไม่ขึ้นมาเต็มที่นะครับ เฮ้ยอะไรเดี๋ยวก็หลุดหรอก ติดไม้ซะแล้วครับโอ้ยเชือกผ่อนหลุดแล้ว ที่เชือกผ่อนไม่หลุดก็ดีแล้ว จริงๆมันไม่ต้องตัดก็ได้นะครับในบางตัว แต่อันนี้เราก็ต้องป้องกันไว้ก่อนอย่างก่อนครับเพราะ เงี่ยงผมมันเล็ก <coughs> มาอีกตัวแล้วโหเห็นไหมตัวใหญ่เลย ถือว่าเลือกตัวที่ถูกเนี่ยนะครับตัวนี้ตัวใหญ่เลยนะ ขึ้นมาจังหวะที่พอดีเลยรอให้ มันจิบขึ้นถึงผิวน้ำพอดีนะถึงค่อยเป่า เห็นไหมครับนี่ผมเล็งท้องนะยังโดนขาเล็งตรงนี้ครับยังโดนนี่เลย เพราะว่าลูกดอก มันจะเหินสูงนะครับ เวลาถ้ามันอยู่ในน้ำนะดูเหมือนเราจะต้องเป่าจาก ข้างหลังลงไปแต่จริงๆแล้วไม่ใช่แล้วเป่าจากหลังนี่คือเหลือเลงกลางตัวเนี่ย ข้ามหัวหมดเลยครับ ลองดูหลายทีแล้ว ตัวนี้ทะลุนะ โดนอีกแล้วครับ กดเปิดกล้องไม่ทัน ผมย่อนเบ็ดไปพอดีเลย ดันมาจิบผ่านเบ็ดมาด้วยเลย <laughs> มาจิบตรงใกล้ๆกับเบ็ดพอดีเลยครับ ตอนนี้เลยพันเบ็ดมาเละเลย เอ้ย เซ็งเลยครับ เบ็ดก็ไปอ้อมตอ นู่นอ้อมตอนู่นครับ พันสายเบ็ดมาด้วยเลย เละตุ้มเป๊ะเลย <laughs> ปลาติดดินอยู่ครับ ให้สวิงดันออกมานี่ มาทางที่มันมาง่ายๆหน่อย ผมย่อนเบ็ดไปพอดีเลย พอย่อนเบ็ดไป2คันปุ๊บปลามาจิบพอดีเนี่ยผม ใส่ลูกดอกรอไว้แล้วนะครับ จิบปุ๊บ ก็จับได้ก็ซัดเลยครับ เลย เปิดกล้องตอนเป่าไม่ทันเลยครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับพันเบ็ดเละเลย โอ้ลูกดอกหายไปไหนเนี่ยทะลุเลยครับตัวนี้ ลง นี่ครับ แถวๆเกือบหางเลยเห็นไหมครับ ตรงจุดที่ เนื้อมันอ่อนนะตรงเนี้ย ก็เลยทะลุเลยครับ แถวนี้เวลาถ้าทะลุแล้วมันจะออกยากหน่อยนะครับ ก็ต้องเอาย้อนไปนะครับ แทงลูกดอกย้อนกลับไปนะครับ ในฝั่งเดิม ก่อนนะผมไม่รู้มันมาทาง แนวไหน เนี่ยครับก็จะทำแบบนี้ครับ ก็จะหลุดละ เดี๋ยวเก็บปลาก่อนนะครับ ย้ายที่มาตรงนี้บ้างครับลกๆเลย อยู่แต่ที่เดียวเดี๋ยว พี่เพื่อนจะเบื่อ จริงๆไม่ใช่ครับ ตรงนั้นมันไม่ยอมขึ้น <laughs> คือมันโดนไปเยอะแล้วไงครับ เจ็บพี่ๆเพื่อนๆจะเห็นกันไหมเนี่ย รกขนาดนี้ เน้นๆมาขึ้นใกล้ๆเนี่ยขอเน้นๆเลยครับ มองไม่เห็นแน่เลยจริงๆด้วย ต้องขออภัยพี่ๆเพื่อนด้วยนะครับ คือไอ้ต้นนี้มันบังนะ แล้วว่าเดี๋ยวมันต้องมาขึ้น มันมาดูผมอยู่ไง ดูอยู่นั่นแหละ ดูไปดูมาอยู่นั่นแหละครับสุดท้ายขึ้นจนได้ อันนี้ทะลุเลยนะ ถุย โอ้ยถึงกับ ไส้ทะลักเลย นี่ทะลุเลยครับตัวนี้ เห็นไหมครับ ผมย้ายกลับมาตรงนี้นะครับ จากที่ได้ไปเมื่อกี้ตรงนู้นตัวหนึ่งก็ ไม่ยอมขึ้นน้ำเลยครับว่ายมาดูผมบ้างผมก็ยืนเฝ้าอยู่เถอะ ว่ายมาดูแล้วก็ไปว่ายมาดูแล้วก็ไปอยู่อย่างนั้นนะครับไม่ยอมขึ้นน้ำให้เป่าเลย เลยต้องย้ายกลับมาตรงนี้มาตรงนี้ก็ เป่าผิดไป3 ทีแล้วครับ ระยะนู้นเลยระยะไกล มันไม่มีแสงมันดูไม่ค่อยรู้เรื่องครับ ก็เลยเป่า ผิดขนาดว่ามีแสงยังเป่ายากเลยครับระยะนี้ มีแสงไม่มีขมุกขมัวก็เป่าพลาดไปครับ เดี๋ยวว่าจะกลับแล้วครับขออีกทีเดียวเนี่ย โดนไม่โดนไม่รู้หรอกครับนะ เพราะว่าผมเพลียมากเลยครับเมื่อคืนนี้ ท้องเสียครับ5 รอบ เข้าห้องน้ำ กว่าจะได้นอนตี 3 กว่า แล้วก็ตื่นมาตอน6 โมงกว่าเพื่อมาทำ ลูกดอกทำตัวท่อตัวนี้ครับ กว่าจะเสร็จก็ ตีเข้าไป 10 โมง 11 โมงเช้านะครับ พอทำเสร็จปุ๊บฝนตก ก็ต้องรอฝนหยุด พอฝนหยุดก็ออกมาเนี่ยครับมาเป่าได้รู้สึกจะได้2 ตัวแล้วมั้งครับ2 หรือ 3 ตัวนี่แหละฝนก็ตกอีก แต่ตกไม่หนักนะครับ ผมก็เลยต้องนั่ง รอให้ฝนหยุดก่อน เพื่อที่จะเป่าต่อ ส่วนเบ็ดที่เอามานี่ก็ขาดทั้งคู่เลยครับ ปลาโดนปลาสลิดไปทีหนึ่งตรงนี้แหละ ดึงมุดเข้าไปกองไม้เนี่ย ขาด อุ้ยอยู่ไกลเลย ลงแล้วพอผมขยับมันลงเลยครับ มันรู้นะครับ ตัวใหญ่ด้วย เบิ่มเลย ระยะนี้ก็ไม่หวังผลเท่าไหร่หรอกครับ แต่ก็จะขออีกทีเดียวจะกลับแล้วอ่ะ โดน โอ้ระยะนี้โดนเฉยตัวเล็ก มันโดนเนาะ แล้วตัวใหญ่ไม่โดน <laughs> แปลกนะครับ ตัวใหญ่เป่ายังไงก็ไม่โดนเวลาตัวเล็กโดนเฉย โอ้ยเข้าหัวเลย อาจจะต้องสวิงช้อนนะ ถ้ามันหลุดไปเดี๋ยวมันจะไม่ดีนะครับ อย่างน้อยก็ได้เป็นตัวปิดเกม โอ้โหผมเล็งสูงไว้ เล็งค่อนข้างสูงเผื่ออยู่พอสมควรนะ โดนหัวพอดีเลย โอ้เข้าหัวพอดีนะครับ โอเคตัวนี้เป็นตัวปิดเกมไปแล้วนะครับอุ้ยมันก็ไม่เล็กนะเนี่ยมองไกลๆเหมือนเล็กเลยครับ ถือเป็นตัวปิดเกมไปเลยแล้วกันเนาะ นี่นะครับพี่ๆเพื่อนอันนี้ก็เป็น ผลงานปลารวมทั้งหมดวันนี้นะครับ ก็ เป็นปลาสลิดทั้งหมดเลยนะครับ7 ตัว แต่เสียดายตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับคือเอาเบ็ดตกมันก็กิน แล้วมาขาด ตรงหน้าเนี่ยนะครับ ดิ้นหลุดไปตรงหน้าเสียดายมากเลยครับ ก็ผลงาน7 ตัวก็ทั้งหมดก็มาจากนี่นะครับไม้ซาง ของปลาอันนี้นะครับ จะทำยังไง เห็นทั้งอันไหม นี่นะครับไม้ซางเป่าปลานี้ นะครับนี่ก็เป็นลูกดอก ก็เป็นผลงานทั้งหมดวันนี้นะครับที่ทำได้ ถือว่าถ้าเทียบกับเมื่อวานก็ดีแล้วนะครับเมื่อวานได้ปลาสลิดไป4 ตัววันนี้ได้มา7 ตัวนะครับ ก็คือไม่ได้เป่านานนะครับเป่าก็ผิดๆถูกๆนะครับ คือถ้าเป่าบ่อยๆมันชำนาญมันก็น่าจะแม่นกว่านี้นะครับนี่ผมไม่ได้เป่านานหลายปีจัดนะครับ เอากลับมาใช้คือเอามาให้ดูเฉยๆนะครับว่า เขาใช้กันแบบนี้นะครับ ก็สำหรับคนที่ไม่เคยเห็นนะเพราะมันก็เป็นวิธีที่ค่อนข้างจะ ก็เก่าแก่แล้วนะครับค่อนข้างจะนานมากแล้วนะครับที่เขาจะใช้กันเพราะผมก็ใช้ตั้งแต่ผมเด็กๆเหมือนกันนะครับ ก็ผ่านมานี่ก็ ตก30 20กว่าปีถึง30ปีได้แล้วครับที่ผม แทบจะ ไม่ค่อยได้ใช้มันเลยนะเพราะเมื่อก่อนเด็กๆผมใช้บ่อยนะครับพอเริ่มโตมาก็ไม่ได้แตะต้องมันเลยพอมีนานๆเลยครับจะได้จับเอาไปใช้สักที ก็คือจะเป่าพวกปลานิล พวกนั้นนะครับปลาลอยนะ เอาเป็นแนวทางนะครับเผื่อถ้าใครชอบนะครับก็ไปลอง ใช้ดูครับคนที่ ไม่เคยลองนะก็ไปลองดูครับมันเป็นวิถีชีวิตอีกอย่างหนึ่งครับไม่ใช้หากินได้ครับ เป่านกเป่าหนูเป่ากบ เป่าปลาได้ครับ ทุกวันนี้เขาก็ยังใช้ ในลักษณะนั้นกันอยู่ทั่วๆไปนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิป เป่าปลาด้วยไม้ซางที่ผมทำคลิปนี้นะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube R. jack พันธุ์ไทยช่องนี้ไว้ผมด้วยแล้วกันนะครับ ส่วนวันนี้ผมก็ต้องขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับ ไม่ไหวแล้วครับง่วงนอนมากเลย ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ